ติดตามตอนใหม่ล่าสุดได้ก่อนใครที่เพจเคล็ดวิชาทำลายล้าง อย่าลืม ถ้าอยากสนับสนุนผมก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าอยากสนับสนุนผมมากกว่านี้ ท่านก็สามารถช่วยผมด้วยการโดเนทได้นะครับ พอตายไปแล้ว ก็ยังเจอเท่าแก่ได้อีกสินะ ไม่สิ เท่าแก่อย่าบอกนะว่าท่านก็ เด็กโง่เอ้ย ฉันยังไม่เป็นเพราะผมมันไร้ประโยชน์ ปกป้องบ้านไว้ไม่ได้ นี่นะ โอ้ย เหลวไหลอะไรอยู่ได้ หลับนานจนเพ้อเจ้อ ฉันยังไม่ตาย เธอเองก็ด้วย ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน ใครก็เอาชีวิตเธอไปไม่ได้ ชีวิตของเธอฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเอง โอ้ย แม้แต่ทายาทของเผ่าเทพยังเชื่อมั่นในตัวท่านได้เต็มร้อย สิ่งที่ท่านอี้มีไม่ใช่แค่พลังและมันสมอง แต่ดินแดนอันบริสุทธิ์และอ่อนไหวที่สุดผืนนั้นของมนุษย์ท่านก็ควบคุมไว้ได้อยู่หมัด ที่แท้เท่าแก่ก็ดูแลผมแบบนั้น ครั้งหน้า ครั้งหน้าผมจะทำให้ดีขึ้น หนี หา ในยุทธภพ ความหัวแข็งรั้นจะตัดสินแพ้ชนะให้ได้ เป็นเรื่องของคนไร้สมอง หากรู้ว่ากำลังจะแพ้ จงรักษาชีวิตนั่นต่างหากสัจธรรมที่แท้จริง เพราะฉะนั้น ครั้งหน้านี้ให้ไว จะจริงเหรอครับ จริงแท้แน่นอน คำสอนเล็กๆของท่านทำให้ข้ารู้สึกซาบซึ้งไปด้วย ราวกับคุณพ่อที่กำลังอบรมลูกเชิงตาแก่นี่ทำหน้าตาหน้าแหวะชะมัด พี่ชิงซาน วันนี้พวกท่านคงต้องกลับไปเกาะโอ้ยเจ้าหมาเป็นอะไรเนี่ย จะยอมแพ้ตาแก่นั่นไม่ได้ ขอบคุณผู้อาวุโส ท่านที่เป็นแบบนี้ช่างทำให้รู้สึกเอ็นดูจริงๆ อาจารย์สรุปว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของสาวกท่านอี้กันแน่ เซลเออร์ยินดีด้วย เธอได้กลายเป็นผู้โชคที่มีเพียงสองในระยะเวลาสองล้านปีของยุทธจักร ผู้โชคดีที่มีเพียงสอง หมายความว่ายังไง อีกคนคืออาจารย์เหรอ จงชิง สาวกเพียงหนึ่งเดียวของท่าน มีสายเลือดเผ่าเทพ เมื่อกี้เจ้าก็ได้เป็นประจักษ์พยานในการปลุกสายเลือดเผ่าเทพให้ฟื้นคืนกับตาตัวเองพร้อมกับอาจารย์ ผ่านไปสองล้านปีทายาทแห่งเผ่าเทพปรากฏตัวขึ้นแล้วหมากกระดานนี้ของท่านเป็นหมากจักรวาล แถมยังมียาที่เหลือนี่อีก รู้หรือเปล่าว่ายาที่ใช้ปลุกสายเลือดเผ่าเทพขั้นต่ำต้องเป็นชั้นเก้าจนบางทีก็เป็นชั้นเซียน ขออาจารย์ลองสักอึก อ๋อถึงแล้วถึงแล้ว บรรลุราชาขั้นกลางแล้วว้าว เฮ้ยไอ้นิสัยไม่ชอบออกทางประตูนี่แก้ไม่ได้จริงเลย แค่อึกเดียวก็เปลี่ยนจากขั้นต้นไปขั้นกลางร้ายกาจสุดๆเนิ่นนานหลังจากบรรลุผู้เฒ่าจิงซานจึงกลับเข้ามาทางรูเดิม ออาจารย์ ศิษย์รักที่เหลือเธอดื่มเถอะดื่มเข้าไปเลยไม่อย่างนั้นฤทธิ์ยาจะหายไปอย่าให้เสียเปล่าแม้แต่หยดเดียว เข้าใจแล้วค่ะอา อาจารย์ <laughs> รีบดื่มเข้าไปศิษย์รัก แม่ทัพขั้นกลางแม่ทัพขั้นท้าย แม่ทัพอรหันต์ จิตยุทธขั้นต้นขั้นกลางขั้นท้าย จิตยุทธอรหันต์ เซลเออร์มาแล้วเหรอ อาจารย์ ข้าไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย ความรู้สึกนี้มันเหมือนกับ ได้สัมผัสหลายประสบการณ์ชีวิตในครั้งเดียว ยังเหลืออยู่นิดหน่อย หยดนี้อาจจะทำให้ข้าบรรลุขั้นราชา เดี๋ยวก่อนเหลือไว้อาจารย์หยดหนึ่ง อาจารย์หยดสุดท้ายข้าดื่มเข้าไปแล้ววู้ฮู้ อาย ข้าห่างจากขั้นจักรพรรดิแค่ก้าวเดียวเท่านั้นจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่สนแล้วต่อให้เป็นเศษหยดก็ต้องเอา ว่าแล้วว่ากากยาก็มีผล คนโชคดีแม้ไรบุญทรงที่ไม่ยอมจำนนพ่ายแก่ฟ้าหน้าเกรียมสู้แดดในใต้ล่าด่านนี้ขอท้าโลกมาชม จะพูดยังไงข้าตัดสินใจเองอธิบายไม่ง่ายได้เพราะกากยาหากไม่เข้าใจจงไม่เสียดสีชิงซานไม่เอ็นแผ่นดินไม่ไหวน้ำลึกไม่เห็นก้นเก็บซ่อนความลับ คุณธรรมไม่ย้อนกลับนี่คือความภาคภูมิใจ หมา สวรรค์เมตตาสำนักชิงซานของเราแล้วทุกคนดูนั่นสิ ท่านผู้เฒ่าบรรลุขั้นจักรพรรดิแล้วท่านผู้เฒ่าบรรลุขั้นจักรพรรดิ มาผู้อาวุโสท่านยืนได้แล้วผู้ป่วยติดเก้าอี้อย่างท่านในที่สุดก็มีวันลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้ง สำนักชิงซานของเราจะกลับมารุ่งโรจน์ฉันนอนตายตาหลับแล้ว หอวรยุทธ์สสำนักชิงซานเปล่งแสงเรืองรองไปทั่วแผ่นดิน บ้านเรือนสะอาดสะอ้านสุสานไร้ประตูผู้ชราคืนสภาพแผ่อิทธิพลไปไกลนับพันลี้ การเดินทางก้าวต่อไปคือไปสู่จักรวาล ตามฉันมาสู่จุดหมายที่ดีกว่าไปยังโลกใบใหม่ในใจไม่เคยเกรงกลัว นี่ต่างหากค่าตอบแทนที่แท้จริงที่ผู้อาวุโสให้เรา ทุกโน้ตที่ดีดออกมาทำให้พลังวิญญาณชักกระตุก หืม ขอแค่ตักขี้ให้เสร็จไวๆข้าก็จะได้มาฟังเพลงบรรเลงรับในยุทธสุดอุดมเช่นนี้ด้วย นี่เราเล่นได้ดีขนาดนี้เชียวเหรอ โชคดีที่ไอ้ระบบผีนั่นสั่งให้ฉันดีดพิณไม่ได้ให้ร้องเต้นแรปเล่นบาสมิวสิก ถ้างั้นบทเพลงต่อไป ชาลาเฮชาลา อูเบระตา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  ไอ้ลูกทรยศ กล้ากระทำความผิดร้ายแรงเช่นนี้ เรื่องนี้ยังไงต้องมีคำตอบให้ทุกคน อ้าวชิงถูกตัดออกจากตำแหน่งองค์ชายให้กลายเป็นสามัญชนและถูกขับออกจากเผ่า ไม่ ท่านพ่อข้าถูกใส่ร้ายข้าไม่ได้ทำ ชิงเจ้าแอบเข้าไปในวังสตรีศักดิ์สิทธิ์กลางดึกทุกคนก็เห็นอยู่กับตา องค์ชายสามไม่เคารพกฎเกณฑ์ฝ่าบาทโปรดตัดสินอย่างเป็นธรรม พี่กล้าทำทำไมไม่กล้ารับพี่มันขี้ขลาด คนแบบนี้สมควรแล้วหรือที่จะเป็นองค์ชายไร้คุณธรรมไร้ความสามารถบังอาจดูหมิ่นสตรีศักดิ์สิทธิ์ช่างเป็นกากเดนของเผ่าโดยแท้ ข้าอธิบายไปแล้วหากว่าไม่เชื่อสตรีศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ชิงเฉิง บัดซบกล้าได้ยังไงเอ่ยนามของสตรีศักดิ์สิทธิ์ ชิงเฉิง รีบบอกทุกคนสิว่าพวกเรารักกันนะ ท่านประมุขเคยได้ทำนายเอาไว้ว่าองค์ชายสามคือบุตรแห่งโชคลาภ อนาคตจะนำมาซึ่งความรุ่งโรจน์แก่เผ่าหมาป่าเกินผืนฟ้าของเรา แต่ว่าเขากลับมีใจไม่ซื่อตรง ย่องเข้าวังของข้ากลางดึกหวังจะทำให้ข้าแปดเปื้อนเออ กุญแจจุยเฟิงในมือข้าคือหลักฐาน นั่นมันของวิเศษที่ข้าตั้งใจจะประทานให้อ้าวชิงเป็นการเฉลิมฉลองความหวังของเผ่า มีหลักฐานแล้วเออเออเออเจ้าเป็นคนแสดงออกก่อนว่าชอบพอแท้ๆข้าถึงได้มอบมันเป็นของแทนใจนางคนโสโครกเจ้าหลอกข้า เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วอย่าปากแข็ง บุตรแห่งโชคอะไรกันเจ้าไม่คู่ควรกับกุญแจจุยเฟิงเลยสักนิด ในเมื่อดื้อด้านนัก ก็อย่าหาว่าพ่อใจดำ จงอยู่ในรูปเดรัจฉานไปสิบปีมิอาจคืนร่างและถูกขับไล่จากเผ่าตลอดกาล ชิงเฉิง อ้าวชิงเฉิง ความแค้นในครั้งนี้ข้าไม่มีวันลืม หืม ยังไม่เลิกงอนอีกเหรอได้ได้วันหน้าจะหากระดูกมาเหมาะให้ คนในเผ่าส่งสารมาถึงข้า ที่แท้อยู่กับป้าป๋ามาระยะหนึ่งข้าก็บรรลุขั้นออกมารไปโดยไม่ทันรู้ตัว ไปครั้งนี้ไม่รู้ดีหรือร้าย นอกเมืองเจียงผิง หืม ทำไมถึงเป็นเจ้า อ้าวชิงเฉิง ที่แท้เจ้าก็ยังลืมข้าไม่ลงสินะ เป็นหมาได้สมบูรณ์แบบมากเลย ขี มาหาข้ามีเรื่องอะไร รู้หรือเปล่าว่าทำไมข้าต้องวางแผนร้ายต่อเจ้าเพื่อให้ได้กุญแจนี่มา เพราะว่ามันคือกุญแจไขเข้าสู่เขตลับของเผ่าหมาป่าเกินผืนฟ้าของเรานะสิ อะไรนะ ตกใจมากเลยเหรอ จะว่าไปก็มีเรื่องน่าขำอยู่นะประมุขมอบของวิเศษที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของเผ่าให้เจ้า แถมยังลงผนึกไว้ มีเพียงเจ้าที่ใช้งานได้ เรื่องอะไรกัน แค่เพราะว่าเจ้าเป็นบุตรแห่งโชคอะไรนั่นน่ะเหรอ แต่ใครจะคิดล่ะว่าบุตรแห่งโชคผู้ยิ่งใหญ่ วันหนึ่งจะตกต่ำจนกลายเป็นแค่หมาเร่ร่อน ไหนล่ะโชคของเจ้านะ อ้าวชิงเฉิง เจ้า อย่าคิดจะกินหงเลยอ้าชิง ตำแหน่งของสตรีศักดิ์สิทธิ์แม้แต่พ่อเจ้ายังต้องเกรงใจอยู่สามส่วน ต่อให้เจ้าเป็นองค์ชายสามก็ไม่มีหวัง นี่พูดมากนะข้าก็แค่มองเฉยๆ อะไรนะ เจ้าชอบข้ามาตั้งนานแล้ว ใช่แล้วองค์ชายสาม หากว่าท่านยินยอมมอบของล้ำค่าที่สุดที่ท่านมี เป็นสัญลักษณ์แห่งรักของสองเรา ข้าจะดีใจมาก ขับไล่ออกจากเผ่าไอ้ลูกไม่รักดี บุตรแห่งโชคอะไรกัน ขายด้า ไปไอ้องค์ชายขยะ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ข้าจะให้โอกาสกับเจ้านะ ใช้กุญแจจุยเฟิง เปิดเข้าไปในเขตลับให้ข้า แล้วข้าจะช่วยเจ้าแก้ผนึกและคืนความบริสุทธิ์ให้เจ้า ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ เจ้าไม่เชื่อหรือ หรือว่าเงื่อนไขที่ข้าให้มันไม่พอ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ข้ามีข้อเสนอที่จะทำให้เจ้าตาลุกวาว เยาหวังตันเม็ดนี้ช่วยให้เจ้าบรรลุขั้นอ๋องมารได้ คุณสมบัติอย่างเจ้ามันจะช่วยให้เจ้าประหยัดเวลาทุกข์ทรมานบำเพ็ญเพียรไปอย่างน้อยห้าสิบปี ใครๆก็หวังที่จะได้ครอบครองมัน เจ้าก็คงไม่ต่างกัน <laughs> ขำอะไรนะสสตรีศักดิ์สิทธิ์พลังนี่ ข้าขำอะไร ก็ขำ ความโง่เขลาของเจ้ายังไงล่ะสตรีเอ๋ย ปะเป็นไปได้ยังไง นี่เจ้า ใช่ ข้าสำเร็จขั้นอ๋องมารมาตั้งนานแล้ว เยาหวังตันเม็ดเดียวไม่อยู่ในสายตาข้าหรอกนะ เจเจ้า ไอ้สวัสดิ์ที่ถูกผนึกอยู่ในร่างเดรัจฉาน แถมยังถูกขับไล่ออกจากตระกูล แค่รอดชีวิตมาได้ก็เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อแล้ว นี่มันยังสำเร็จขั้นอ๋องมาร แล้วยังไงล่ะ สำหรับขั้นจักรพรรดิมารอย่างข้า สุดท้ายก็เป็นเพียงมดปลวก หากไม่พอใจ ข้าให้อย่างอื่นก็ได้ ขอแค่เจ้ายอมกลับเผ่า เปิดเขตลับให้ข้า เมื่อไหร่ที่ข้าบรรลุขั้นเจ้ามาร ข้าจะเฟ้นหาทรัพยากรในเผ่า ช่วยให้เจ้าบรรลุจักรพรรดิมารด้วยตัวเอง ด้วยพลังและตำแหน่งของข้า ภายในสิบปีจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน สิบปีเหรอ <laughs> อีเจ้า ข้าจะยอมแพ้ที่นี่ไม่ได้ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะไม่ใจสั่นกับสิ่งนี้ ได้ จะเพิ่มให้อีกอย่างก็ได้ ขอแค่เขตลับเปิดออก ข้าจะอนุญาตให้เจ้าเลือกอาวุธเทพชั้นใกล้บริสุทธิ์หนึ่งชิ้นอย่างไม่จำกัดมาเป็นอาวุธประจำกาย จัดการปัญหาภายใต้สถานการณ์ที่กดดันได้อย่างแยบยลสมแล้วที่เป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ ข้อเสนอแบบนี้ใครจะปฏิเสธไหว ข้าไม่เชื่อหรอกว่าสวะอย่างเจ้าจะไม่เปลี่ยนใจ ชิ นี่หมายความว่ายังไง ข้าให้สิทธิ์เจ้าคัดเลือกอาวุธเทพชั้นใกล้บริสุทธิ์โดยไม่จำกัดเชียวนะ ของที่ยิ่งใหญ่เพียงนั้น ทั้งชาติเจ้าก็ไม่มีวันได้เห็นมันด้วยซ้ำ อุ๊บ <laughs> ผีบังอาจดูหมิ่นสตรีศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวก่อน ข้ารู้เรื่องเมื่อตอนนั้นเจ้ายังคงฝังใจมาก เอาแบบนี้แล้วกัน นอกจากสิ่งที่ข้าสัญญาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ข้ายังจะเพิ่ม ให้เจ้าได้เข้าร่วมสายตะวันแดงกับข้าด้วย สตรีศักดิ์สิทธิ์ไอ้สวัสดิ์นี่มันจะ เจ้าเองก็รู้ แม้สายตะวันแดงจะไม่ใช่จักรพรรดิแต่คนที่อยู่ภายในนั้นล้วนแล้วแต่แข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่ตำแหน่งภายในก๊กต่อให้นับรวมผองเผ่ามารทั้งโลกา ชื่อเสียงก็นับว่าไม่ได้ด้อยกว่าใคร เข้าร่วมกับพวกเราจะเท่ากับว่าเจ้ามีภูเขาสูงใหญ่คอยหนุนหลัง หมาที่โดนดูถูกมาทั้งชีวิตอย่างเจ้า ในอนาคตจะได้อยู่เหนือกว่าปีศาจทั้งปวง ข้อเสนอแบบนี้ เจ้าคงไม่มีเหตุผลให้ต้องปฏิเสธเลยละสิ อย่าหลงตัวเอง สายตะวันแดงเหรอ ชื่อฟังดูเหมือนร้านเหล้ายังไงก็ไม่รู้ ส่วนเรื่องภูเขาสูงใหญ่ เฮ้อพูดไปเจ้าก็ไม่เข้าใจ ไปละ อ้าวชิง คุยด้วยดีๆไม่ชอบ ชอบให้ใจร้ายใช่ไหม สวัสดิ์ที่ถูกเนรเทศออกมาจากเผ่ากล้าดียังไงดูถูกข้อเสนอของข้า กล้าดียังไงปฏิเสธการเข้าร่วมสายตะวันแดง เลิกแอ๊บได้แล้วนะ เออ บอกความจริงให้ก็ได้ ข้อเสนอของเจ้ามันไม่น่าดึงดูดเลยสักนิด เพราะว่าข้ารับใช้มนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งไว้เป็นนาย สิบปีบรรลุขั้นจักรพรรดิมารอยู่กับเขาเพียงครึ่งปีอาจจะสูงกว่านั้นก็ได้ ที่นั่นอย่าว่าแต่ของชั้นใกล้บริสุทธิ์เลย ของวิเศษขั้นบริสุทธิ์แท้ ขั้นเทวะ ข้าก็เอาไปนอนกอดทั้งวันยังได้ จะต้องการขยะจากเจ้าทำไมกัน ส่วนภูเขาหนุนหลังที่เจ้าว่ายังไม่ต้องพูดถึง เจ้านายของข้าก็ได้เอาแค่ข้ารับใช้ของเขา พี่ชายกระดูกก็คุ้มครองข้าอยู่ ข้าเอาตีนขยี้จอมมารหนานซานทรงเคอที่หน้าของมันก็ไม่มีใครกล้าหือ ดังนั้นเก็บเงื่อนไขไร้สาระพวกนั้นไปเถอะ อ้าวชิงเฉิน ตัวเจ้าเองก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของข้าเหมือนกัน เจ้า เจ้า ที่เจ้า ปลดผนึกเหรอ คืนความบริสุทธิ์งั้นเลย ตำแหน่งองค์ชายสามแห่งเผ่าหมาป่าคืนผืนฟ้า สิ่งที่เป็นนามธรรมแบบนั้นสำหรับข้าในตอนนี้มันไม่มีคุณค่าให้พูดถึงแม้แต่น้อย สิ่งที่ข้าได้เห็นได้รับรู้ได้สัมผัส อยู่กันคนละระดับกับพวกเจ้าไปนานแล้ว แค่ติดตามเจ้านายข้าก็ได้เรืองร่าบนเวทีเต้นรำที่ยิ่งใหญ่และสูงส่งกว่าพวกเจ้าจนมองไม่เห็น อ้าวชิงเฉิง เจ้าตามข้าไม่ทันหรอก อี อย่ามาปลอมให้มันมากนักนะ ตัวเป็นเผ่าหมาป่าเกินผืนฟ้าที่สูงส่ง เรื่องแบบนี้พูดออกมาได้ก็เรื่องหนึ่งละ ยังใส่สีเติมไข่ให้มันทะลุฟ้าเข้าไปอีก เป็นอ๋องมารขั้นจักรพรรดิยากแค่ไหนใครก็รู้ บรรลุภายในครึ่งปีกล้าพูดออกมาได้ยังไง แล้วยังนอนกอดของวิเศษชั้นบริสุทธิ์ชั้นเทวะ จะโม้ก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยได้ไหม เจ้านายหรือกระดูกอะไรที่เจ้าพูดถึง ข้าว่ามันก็คงสวะไม่ต่างจากเจ้าสักเท่าไหร่หรอก บังอาจพูดถึงเจ้าของเขตทรงเคออย่างดูหมิ่น กล้าดีเหลือเกินนะ สตรีศักดิ์สิทธิ์เข้าไปแล้วครับ อะไรนะ ไอ้สวะที่ข้าไม่เคยเห็นอยู่ในสายตา บัดนี้กลับลบหลู่ข้าเหรอ มันกล้าดียังไง เกือ ต่อจากนี้จะทำยังไงดีขอรับ ตามมันไป ข้าจะตามไปดูว่าไอ้มนุษย์ที่มันโม้นักหนามันมีดีตรงไหน ข้าจะจับเจ้านายของมันมาเหยียบย่ำให้มันเห็นตรงหน้า เมื่อใจมันแตกสลายจนไม่เหลือชิ้นดี เมื่อนั้นมันจะต้องมาหมอบลงแทบเท้า ขอให้ข้าช่วยเหลือ หยดเดียวก็ห้ามกระเซ็น ออกแรงกันหน่อยสิเฮ้ย ท่านผู้นั้นแผ่พลังหน้าสยดสยองออกมาตลอดเวลา ไม่กล้าต่อต้านเลยจริงๆ พี่พี่ขอรับ พี่ชายที่น่ารักและสุดหล่อเหลาของข้ามาอยู่ที่นี่นี่เอง จริงมาหาพี่มีเรื่องอะไร พี่ข้าโดนรังแก พี่จงช่วยน้องชายนะขอรับ หืม